อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่าน ในสัปดาห์นี้คุณครู จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่พักอุ่นใจ เด็กๆทราบกันหรือเปล่าคะว่าโรงเรียนของเรามีชื่อว่าอะไร มีใครตอบคุณครูได้บ้างเอ่ย ค่ะ เก่งจังเลยค่ะ โรงเรียนของเรามีชื่อว่า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.ละงู อนุบาลสามขวบ เอ๊ะ แล้วมีใครทราบกันหรือเปล่าคะ ว่าโรงเรียนของเรามีบุคลากรทั้งหมดกี่คน ใครตอบได้บ้างเอ่ยว่ามีใครบ้าง ค่ะ ใช่แล้วค่ะ มีคุณครูทั้งหมดหกคนและแม่ครัวอีกหนึ่งคนค่ะ คุณครูคนที่หนึ่งคือ คุณครูปวีณาคงเอียด หรือคุณครูมิ้นค่ะ คุณครูมิ้นสอนอยู่ชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งค่ะ คนที่สองก็จะเป็นคุณครูเซาดานาคสง่า หรือคุณครูดาค่ะ คุณครูดาก็จะสอนอยู่ชั้นอนุบาลสองทับสองค่ะ ต่อไปคนที่สามก็จะเป็นคุณครูสุจิราพรรักษาแก้ว หรือคุณครูแดงค่ะ คุณครูแดงก็จะสอนอยู่ชั้นอนุบาลสองทับสามค่ะ คนที่สี่ก็คือคุณครู สุดาเอ็มเล่ง หรือคุณครูเอียดค่ะ คุณครูเอียดก็จะสอนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งค่ะ คนที่ห้าก็คือคุณครู ปัทมาเสมสัน หรือคุณครูจ๊ะเอค่ะ คุณครูจ๊ะเอก็จะสอนอยู่ชั้นอนุบาล หนึ่งทับสองค่ะ คุณครูคนที่หกก็คือคุณครูมาริสายายามัน หรือคุณครูสาก็คือคุณครูค่ะ คุณครูสอนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งทับสามค่ะ และคนที่เจ็ดก็คือแม่ครัวค่ะ แม่ครัวมีชื่อว่าจริยาด่านคำสุขค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักบุคลากรภายในศูนย์กันไปแล้วนะคะ คุณครูมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ดูกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
โรงเรียนแสนสุข โรงเรียนของฉันนั้นช่างกว้างใหญ่ ร่มรื่นสบาย ต้นไม้มากมี เพื่อนเพื่อนของฉัน เล่นกันสุขี คุณครูใจดี พี่ๆคอยนำ ทำความสะอาด เก็บกวาดประจำ เราช่วยกันทำ ด้วยความเต็มใจ ห้องเรียนสะอาด กวาดถูทั่วไป ถังขยะมีให้ ทิ้งเป็นที่ทาง ของเล่นมากมาย ผ่อนคลายยามว่าง เล่นเสร็จเก็บวาง ไม่ขวางไม่กอง ไม่ส่งเสียงดัง นั่งเรียนในห้องมีระเบียบน่ามอง ห้องเรียนของเรา ห้องสมุด ไปเร็วเข้า หนังสือให้เรา เลือกอ่านมากมาย ดนตรี เป็นที่ผ่อนคลาย เพลิดเพลินสบาย สุขกายสุขใจ ที่โรงอาหาร มีถ้วยจานใส่ สะอาดปลอดภัย ไร้สารเคมี อิ่มแล้วค่อยไป เล่นสนุกเต็มที่ สนามเด็กก็มี เครื่องเล่นมากมาย โรงเรียนเหมือนบ้าน สำราญสุขใจ นักเรียนแจ่มใส สุขกายสบายเอ่ย
เด็กๆได้ดูนิทานจบกันไปแล้วใช่ไหมคะ สนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูจะแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักห้องต่างๆภายในศูนย์กันนะคะ ว่ามีห้องอะไรบ้าง หนึ่ง ห้องเรียน ห้องเรียนเป็นสถานที่สำหรับจัดกิจกรรมการเรียนการสอนต่างๆ เช่น กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์และเสรี กิจกรรมเกมการศึกษา สอง ห้องครัว เป็นห้องสำหรับแม่ครัวใช้ประกอบอาหารให้เด็กๆได้รับประทานอาหารในโรงอาหารค่ะ ห้องนอนเราใช้สำหรับนอนพักผ่อนในตอนเที่ยงค่ะ สาม ห้องน้ำ ต่อไปเราก็จะไปรู้จักสถานที่ต่างๆภายนอกห้องเรียนกันนะคะภายนอกห้องเรียนก็จะมีสนามเด็กเล่นค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในหน่วยที่พักอุ่นใจกันไปแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมรักษาความสะอาดบ้านและโรงเรียนของเราด้วยนะคะ แล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย